บูซัน
บูซ
บูซัน
แบบเรียกว่า 11-11 นั่นเองนะครับผม
บูซันดิสเน่
โอเคมีแท้งหนึ่งตัวว่ะ เป็นคนดีใน หมู่คนเลวหรือเป็นคน
Never stop fighting for what you believe in.
เลวในหมู่คนเลว
Screwing around and get ready to move.
Hello there. Bonjour. Last minute check. Everyone squared away?
อะไรแบบผมจะขึ้นกลางๆไปแล้วกัน
มิเตอร์
Hello.
โลที่อะไรล่ะ
เอา
Hello there. Bonjour.
5, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective.
ถ้ามึงยิงไม่ได้สักหัวนะ
มีนามีนา
งง
สั้น แท็กเราได้แท็ก
The objective is now active.
เพื่อนตาย
Need healing.
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนโอ้ยเพื่อนเสียหมดเลยครับ
เหี้ย ทีมแม่ง DPS ทั้งทีมเลยสัตว์ DPS ทั้งทีมเลย
โดฮิวด้วย ไปแล้ว
Name.
ไปแล้ว
This will help. That you've got it.
หิวอยู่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 
Get healed.
ป้อมอยู่ไหนเอ่ย โอ้โหหัวลั่น
ถ้ามัน
เกนจิข้างเกนจิ
แต่พี่บัฟให้แล้วมา
เออ
My team still needs me.
I'm on the objective. Rally to my position.
แม็กคีอยู่ข้างหลังแน่เลย แม็กพี่ชี้เป้าต่อเรียบร้อย แดกกระโดดลงมาพอดี เอาโซอาเข้าไปดีเป็น healer
ازيك؟
ไม่ on point กันเห รอวะ
Hello there.
ไปไหนกันวะ
I will keep you
พี่ตาย กำลังไปที่พอย
กำลังวิ่งคราว เอาโอ้โอ้หัวแตก
It'll take more than that to keep me out of the fight.
ไว้นะ
Thank you.
ไม่มีอะไร ครับ
I need healing.
เข้ามาทักทายเฉยๆสวัสดี
เออ นั่นแหละร้อยมึงใช้จังหวะนี่แหละ จังหวะค้างเองแล้วก็หายไปเอง
Move up at my position.
ถือว่าประสบความสำเร็จได้ไอ้เหี้ย ถ้าเราไม่ใส่ใจสักอย่าง
ระวังฮันโซยิงหัวแตก
เนี่ยรูปคางน่ารักใช้รูปใหม่
You're covered.
เฮ้ย
เล่นเกม
อ๋อโอเคครับ ฮอกอายหัวโล้นหนึ่งในตัวละครจาก Avengers Endgame
หัวสั้นหัวสั้น
หัวโล
อย่างเตี้ยหัวสั้น
้ น
เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ESJ แล้วอะ
โอ
โอ้โห
ตาย้ ฟิตตายดูฟิตตายเฮียดูฟิตตาย
เออดูฟินตายจริงอยู่ไม่ได้
Go. I'll keep you healed.
ลิงมาแล้วเนี่ย
ลิงมา หนีแล้วหนีหนีแล้วหนีแล้ว
มาแล้ว
ครับ
เอา
ข้ามไม่โล
ทหารกูอยู่ไหนเนี่ย
You're powered up. Get in there.
เหงาเลยอะ
I'm feeling unstoppable.
ลิงเดือดดาลปะล่ะ
Score 1-0.
ข้าต้องไป
Very well.
A warrior's greatest weapon
ฮารัมเบ
is patience.
5, 4, 3, 2,
ตอนนี้มันน่าจะเปลี่ยนเกม
1. Capture the objective.
The name's McCree.
Hello.
มี sniper
Healing in hand.
ไอ้ลิงวาย
โอ้โหโอ้แลกกันมาด้วยความมั่นใจ
The objective is now.
ใคร มีใครแตะไหม บาสเชียนเราว่าไงครับ ไม่มีใครแตะ มีคนกล้าแล้วผมคาร์บอยคาร์บอยใจโฉด
This will help.
โอเค you got a point you got a fucking point bro.
เอาลูก ตอบดี
นี่ที่วิดีโอไอ้สัตว์
ว้าย
Bad guys, heads up.
โอ้โห
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยยิวด้วย
<laughs>
มาแล้วครับทุกสิ่งที่ครับ
มีการชุบมันเกิดขึ้นนะฮะ เมอร์ซี่เมอร์ซี่
ริปเปอร์มาหรือ อ้าวตายแล้ว
เมอร์ซี่เกือบเสียชีวิตนี่ครับผม
วิโดเบเกอร์มานี่ดิ
อย่าไปลากมันมา
โอเคียวมิสเตอร์อิมิดะอยู่ไหนเอ่ย
วีโดด้วยวะ
Personne n'échappe à mon regard.
จะมามงเขานี่ โอ้ยอยากกินข้าวเหนียวไก่ทอดอ่ะ
แต่รถถังดีแบบ ถังมึงอะไรเดียวฆ่าใครไม่ได้เลย
โอ้ยคนเยอะเลย ทาง
ไหน
อยู่ไหน
ซ้ายทางซ้าย
ไปไหมอยากไปก็โดดไป
อะไรไปไหน
อันติไงเฮ้ย โอ้ยนั่นเกือบตาย แต่ลิงมันควรจะนาโนบูทตอนที่ลิงมันไม่มีนี่นะเว้ย ไม่มีเอา
ไม่กูจะไม่อันตีไงเอาแข็ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะแม่งช็อตแรงมากบอกให้ ช็อตไส้แตกว้ายแข็งกูแข็ง <laughs> ไม่มีการฮิวเกิดขึ้นโอ้ยเกือบตาย โอ้ยงี้ก็เร็วเลยเกมเร็ว
ลิงกระโดดเข้ามา
โอ้โห
โอ้ยที่นั่นก็ยิงไม่ดูตามาตาหยีเลยนะเนี่ยวีโดยิงอย่างเดียวเลย
ไม่ว่าไม่ว่าน้องเขาไม่เอา
<laughs> เหมือนเอาแบบ
เขาพยายามที่
เอาฝึกอย่างเดียวอะไม่สนใจทีมอะ
จะเคลียร์คนในพอยต์ให้อยู่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เอ้ยดูเขาหน่อยดูเขาหน่อย
โอ้บอกเลยมุมนี้
<laughs>
อ้าว ยังไง
แค่นี้เลย
หนานี้
ฆ่าก๊อตยูได้อ่ะ
เออ
ไม่มีฉากเด็ดๆเพิ่มอ่ะ
ฆ่าก๊อตยูได้มันก็ต้องได้อยู่แล้วเปล่า
มีฉากสวยกว่านี้อีกค่าสามตัวติดอ่ะมากับมุมเดียว
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน